เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับเพราะว่าอันนี้ได้มาโดยการ ขโมยของหลานมานะครับหลานไปโลตัสมาแล้วก็หยิบฉวยโอกาสมานิดนึงนะครับ ก็มีคนขอมาบอกว่าพี่เวฟครับช่วยทำมาม่าเผ็ดให้ดูหน่อย อยากให้พี่เวฟกินมาม่าเผ็ดมากๆเลยกลัวพี่เวฟไม่ได้กินครับผมก็ไม่ถามกูเลยกูอยากกินหรือเปล่านะฮะโอเค ก็วันนี้นะครับผมมาอยู่กับมาม่าเผ็ดหนึ่งห่อนั่นเองถามว่าทำไมมีห่อเดียวนะครับ เดี๋ยวโดนตบครับผมเอามาเยอะเกินไม่ได้ครับผมก็เลยต้องใช้แค่หนึ่งห่อนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าอยากให้ทำอีกก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้แล้วกันนะครับ ก็ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมพี่เวฟมาถ่ายคลิปนอกจอ อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ผมถ่ายตอนนอกจอที่ไม่ได้เล่น Minecraft เนี่ยก็คือคลิปแรกของ channel เลยมั้ง ไม่ใช่ดิคลิปแรกเป็น PPAP แต่ว่าคลิปนั้นลบไปแล้วนะครับเพราะว่าโดนลิขสิทธิ์ <laughs> มันจะโดนช่องปิดนะครับผมเราก็เลยต้องลบช่องไม่ใช่ลบคลิปดิไม่ได้ลบช่องต้องลบช่องเอาอะไรกินครับผมโอเคเดี๋ยวขอ ทำมาม่าเผ็ดก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าทุกคนขอมาเยอะมาก ก็เดี๋ยวผมขอนั่งทำมาม่าเผ็ดให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับขอตัดไปตอนที่ทำเสร็จนะครับขอตอนนี้ขอนั่งทำก่อนนะเพราะว่ามันน่าจะใช้เวลานานนะครับเพราะว่ามือถือมัน ไม่ได้จุ ความยาวของคลิปขนาดนั้นนะฮะโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมขอตัดคลิปแป๊บนึงโอเคขอทำก่อนแล้วกันนะโอเคครับผมก็หลังจากที่เราได้มาม่ามาแล้วก็เดี๋ยวเรามาคลุกกันนะครับเพราะว่า ก็ถ้าเห็นน้อยก็ขอโทษด้วยแล้วกันเพราะว่าผมทำแค่หนึ่งซองนะครับไม่ได้ทำเยอะนะครับแล้วก็เอามาโยนเล่น <laughs> โอเค นะโอเค วิธีการใส่มันก็เอามาคลุกกันเฉยๆเนาะก็ไม่ได้ทำยากอะไรนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ตัดไปเลย ก็บีบน้ำซอสโอ้ ผมว่าเราไม่ต้องกินมาม่าก็ได้มั้ง ถ้าจะกินให้มันเผ็ดผมว่ามันกินแค่ น้ำซอสน่าจะได้แล้วนะครับไม่ต้องไปกินมาม่าหรอกครับ น่าจะเอาน้ำซอสกินเลยแล้วก็มี เป็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อยถุยไม่ใช่ เถ้าแก่น้อยไม่ใช่สปอนเซอร์ หมดเหมือนโอเคมาเรียบร้อยได้เวลาขั้นตอนการคลุกนะครับ แม่พ่อกูเรียกเลยวะ โอเคช่างเขาครับเรามาสนใจเรื่องของเราด้วย โอเค ทำไมสีมันน่ากินจังวะ นรกบนดิน <laughs> ยิ่งกว่านรกบนดินเนี่ยตายเถอะ โอเคปะเดี๋ยวผมว่าเราไปเอาไปชิมในบ้านดีกว่าครับปะตามมาเลย นะ เพราะว่าข้างนอกค่อนข้างที่จะเสียงดังนะครับเราก็เลยไม่อยากจะไปถ่ายในครัวเท่าไหร่ เปิดประตู ขอมาดิกล้องต้องเขากันโอเคเรียบร้อยไป นี่มาม่าเผ็ด ถามจริงเผ็ดจริงหรือเผ็ดปลอมไม่รู้แต่ที่รู้ๆเราต้องมาชิมเดี๋ยวผมขอคลุกก่อนนะ ชึบ คลุกแบบ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่ามันจะเผ็ดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองสักคำก่อนนะ เดี๋ยวนะ กินยากจังวะ มันจะติดเหล็กดัดฟันไหมเนี่ย เชิบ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 ชาตินี้กูก็ไม่ได้กินหรอกนะ โอเค ถ้าถามว่า มันเผ็ดไหมนะฮะก็ เผ็ดนะแต่ว่าผมเคี้ยวไม่ค่อยได้เพราะมันติดเหล็กอยู่ ตรงฟันนะครับก็ เผ็ดละมันก็เผ็ดละ นี่เลย ขออีกคำ ติดเหล็ก อ้าว โอเค อ่ะอีกสักคำแล้วกันมันจะได้ รู้ถึงอรรถรส แค่นี้ก็รู้แล้วมั้ง เผ็ดจริง เดี๋ยวนะขออีกคำ เผ็ดครับผมครับ ก็ เผ็ดจริงไหม ผมว่าเผ็ดคนเดียวไม่ไหว เดี๋ยวให้เพื่อนมันกินด้วย ใช่ ใช่ ใช่
เอ้ย เอ้ยเจอ
เร็วดิ น้ำ
เอ้ย
ดิมาม่า
อ่า
คือมา เดี๋ยวสัตว์พักไว้ โอเค เอ๊ะ เพื่อนนะครับมาเล่นบ้านผมตลอดก็ค่าเน็ตก็ไม่เคยจ่ายให้นะครับผมเพื่อนที่ดีมากตายทั้งวันมานี่มึง นะลองกินดู
เฮ้อ
นะ
ฮะนี่คือมาม่าเผ็ดนะฮะ
โอเคกินเข้าไป
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก เหมือนมึงไม่เคยกินข้าวมา มึงกินข้าวไหมวันเนี้ย
ยังไม่กินข้าวเที่ยงครับ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งห่วงเกม <laughs> หันมากัน <laughs> โอเค เป็นไงความรู้สึก
ตอนนี้ยังอร่อยอยู่
ตอนนี้ยังอร่อยอยู่ เราก็กินด้วย มันจะเป็นไงวะ แป๊บนึงนะ มันตักกินยากมากเลยนะ โอ้โห ก็
บอกเลยนะ ไม่เผ็ดครับผม
สำหรับมันไม่เผ็ดครับผม สำหรับผม เผ็ดมาก ครับน้องขอน้ำ
ไม่เผ็ดแต่เลี่ยนครับผม
เดี๋ยวนะ โอ้ย อร่อย โอ้ย โอเคก็ ครับมันไม่ได้กินข้าวมานะฮะน่าจะอย่างนั้น ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการกินมาม่าก็ ที่ผมอื้อหือไม่ได้เผ็ดนะครับเพราะว่าเหล็กมันขูดปากแล้วทีนี้ ไอ้น้ำซอสเนี่ยมันไปลงตรงแผลถูกป่ะแล้วมันแสบมาก นะครับก็โอเค
ครับนั่นแหละครับ
ไงก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะส่วนคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะฮะแล้วก็ขอบคุณตากล้องเราด้วยนะฮะกล้องใหม่นะครับ กล้องดีเราต้องถ่ายสักหน่อยนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าผมลาก่อนสวัสดีครับ